ใจก็ว่าดีใจพูดค่อยๆหมดมากมายได้ดี
เราดัง
ดีใจ มาเจอใช่ไหม มาเจอของจริงก็เลยดีใจ
ดีใจมาเจอปู
ของแท้
ได้ของดีจากปูเนาะ
นะ ข้าบอกว่าข้าคือภูมังเหสัก ข้าชื่อแม่เพชร ทำไม่ถูกแต่เนิ่น มึงเรียกหาแต่ตาเซตาเซก็ไปหากูอยู่ร้อยเอ็ดทำเป็น
จุดนะจุดให้เขาจุดแล้วก็ขอขอว่า
ว่าลูก
แข่งอะไรแข่งได้
เจ้าของสิเป็นลูกศิษย์แล้วก็สิมาล่ำให้อยู่นี่
อย่าแข่งบุญบารมี
อืม
ที่หลาว่าเอาเอง
เออ
สิมาล่ำถวายสิมาเป็นลูกศิษย์อยู่นี่ให้เจ้าของเว้าเอานะ
อืม ขอพรเอาวะ
เอา
ให้มัน
ลูก
เออว่าสิเป็นก็คือเป็นนะถ้า
จะยอม
อืม
รับแล้วหนูจะคืนสัญญาไม่ได้นะถึงเวลาหนูก็ต้องมา นั่นละมันรับเอาเพิ่นเลยนี่ก็เดี๋ยว
พอเลย
โอมนะตัง โอมนะตัง มะมะตัง นิมะตัง ทะยานิ โอมมะตัง ทะยานิ เพื่อยังกันเต ลูกช้าง ขอขาดลูกบาทให้ กับปู ชั้นบนชั้นล่าง ลูกไม่รู้ เห็นผิดเป็นชั่ว ขออภัย ตระสิกมาตระปายตระจินาบาเลกิสิกมรตอย มึงไม่เชื่อกู ถ้ามึงไม่รู้จักเจ็บ ถ้ามึงเชื่อกูมึงจะไม่เป็นแบบนี้ มึงเชื่อกูแล้วยัง
เชื่อแล้วจ้า
เจอแล้วครับ
เป็นเหมือนกูพูดไหม
ครับเหมือนครับ
มึงทำไมกูเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้มึงจะทิ้งขวางกูฝันจะเถอะ สิ่งที่มองไม่เห็น มึงอย่าฝันอะไรที่เฟื่องฟ้า
เอาละ เอา ไป ยังเขาเว้าไปทั่วเนาะ
เออเป็นอะไร
เออเจ้าของสิเว้าหยังก็เว้าออกไปว่า ในใจเจ้านั่นน่ะนะยายเจ้าสิเว้าหยัง วันประหัส
มันเป็นเขาเขาบ่ เพิ่นคุยกับพ่อว่าจังได
เพิ่นเขาเพิ่นกันนี่บ่นี่แม่
ปู่เพิ่นคุยกับพ่อว่าจังได
เพิ่นเว้ากับเจ้าว่าเป็นจังไดเพิ่นเหงาบ่
ถ้าฉันล่างจะแปลให้บ่ได้เด้ถ้าพ่อบ่แปลมาล่างบ่รู้เรื่องนำเด้
เพิ่นวางหันนี่เพิ่นเขาเจ้าว่าเป็นจังไดแน่
เมื่อกี้นี่ เพิ่นเข้าร่างทรงปู่เสือนั่นเพิ่นแก่บ่
เขาบ่
เพิ่นเว้าเสียงแก่บ่
แก่
ตอนนี้พ่อกำลังเบอร์เบอร์ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้ใช่ไหม เพิ่นกำลังหมุนหัวพ่ออยู่ ให้พ่อไปฟื้นสติมาใหม่ เหมือนตัวเองจะดังใช่ไหม
จ้าวะ จ้าวะ
โอ้ยหล่ะเป็นจังไดแม่นะ
เหมือนเราจะดังใช่ไหม
จะดัง
รู้สึกยังไง
รู้สึกแค่มันเวียนหัวแล้วก็ใจสั่น
ก็นั่นแหละมึงจะดังไง
สาธุวะสาธุวะ เออ
มึงจะดัง ปีนี้ปีของเจ้าแล้ว
มีชื่อเสียงบอกได้ยังไง
เข้าใจไหม สิบนิ้วบนคนสิบคนบรรทา ดีนะที่เจอปู่มึงจะดังดังในทางที่ดี
สาธุ
ช่วยมันทำบุญทำทานตอนเช้าให้ใส่บาตรใส่อะไรให้นึกถึงปู่ประหาดนะ กับย่าเพชรให้เรียกปู่ประหาดกับย่าเพชรเท่านั้น
ปูปะหากับย่าเพชร ปูปะหากับย่าเพชรเออ
กับย่าเพชร
ปูปะหากับย่าเพชร
มาเบิ่งสิไทย
เรา จับจ้องอยู่ที่น้องคนหนึ่งนะ กูทักว่าน้องคนนี้จะมีชื่อเสียง และนำโชคมาให้กับพวกเรา
ชื่อท่านไหม พูดดังๆให้ชาวออกได้ยิน
แมนจ้า
ชื่อของท่านไหม
แมนจ้า
พูดให้ เอฟ ซี ฟัง
ปูหยังยาหยัง
ปูปะหาดกับยาเพชรจ้า
ปูประหาดกับย่าเพชร
จ้า
สองสองตรงนี้เนาะ
แมนจ้า
พูดดัง
ปูปะหาดกับยาเพชรจ้า
ๆชื่อของท่านไหม
แมนซื้อของท่านจ้า
ไม่ใช่ตาเซนะ
แมนจ้า
ยาสลังปาปุราจรังเตจราสลังเปสุราตรังปา โอมจราสินางกรังเปจรังเปจิรังเตสิรังปาโอมจรังปากรังเปตรังปาเอสรังเปสรังเปสรังปา มัตตราจรังเกจรังเตจรังเปสรังเปสรังปาโอมปรังเปสรังปาโอมสรังเตตรังปาโอมสรังเตตรังปาพุทโธตรังเปจรังเปตรังปาอุทโธตรังเปตรังเปตรังปาอุทโธตรังเปตรังเปตรังปา มัจลาตราชีจมาตรีจโหกระอีนิกโรจราอีตเรตเรยกออก
ยกยกออกยกออก
โทประเหตรังเทตรังเสตรังเสตรังเทตรังปา มะอุมาอุมาสรังเททรังเททรังเท มาอุมาอุมาอิมาสังกติมาภารา โอมเนสาตราเหตรังเปเหสาตรังเปเหสลับรังปรา โอมมัตราอิตมาเหตรังไปอิตบลังปา โอมสระกระ
ยกออกเลยครับโต๊ะยกออกเลย
ตรังปา มากุมาอิสเลงเหตรังปา
นะฮะให้น้องคนนี้แล้วผู้นำโชค อ่านะฮะเข้าเลยฮะตอนนี้ นะฮะ เป็นช่วงโปรโมชั่น
มีไฟไหมครับมีแฟลช จะไม่มีเลย ตัวได้ตัวได้
ตัวได้ตัวได้
หันมาพี่นะ เดี๋ยวก่อนก็ขอแน่หน่อย
ขอแน่หน่อย
นิดนิดเออนี่แหละ เนาะ
ขออนุญาตก่อนครับ
ให้รวยปังปังลุ้นลุ้น แล้วลูกจะมาถวาย
ขอให้เบิดมีเบิดสินเด้อสาธุ
สาธุนะฮะน้องคนนี้นะฮะจะน้องคนนี้นะฮะจะน้อง
เฮ้ย สามตัวสามตัวหามเว้าหามเว้าสามตัวแคบเลยแคบเลย
ยาวเว้า
แคบเลย
ได้อยู่แคบได้อยู่ชิมได้อยู่
กูหัวเราะละบัดเทนี่
สี่สิบแปด น้องคนนี้สี่สิบแปด
ดังแน่แน่
ดังแน่แน่
ดังนี้เนี่ยนี่ยังเนี่ย
คนนี้คือสิมีโชคได้ครับยางผักผัก
ไปบ่ได้ดอกแม่ เป็นฟันอีกแล้ว ถ้ายายแม่ก็จะป่วย เฮ็ดจังใดบัดนี้
คงสิเอาไว้
บอกเขา
ถ้าเพิ่นอยู่นี่ฮะ
เขาอยากเอาไปไปหมองเก่า
ผู้ใด
นี่มีคนบอก
อืม
แต่อะไรยินดี
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ทางนี้ว่าคันแม่นว่าอยากเอาไปก็ให้เขาเอาไป
ให้เขาเอาไป
บอกเขาว่าโมเมนต์ของตัวเองเอามาไว้ทำไมที่นี่
อืม
ที่นาของส่วนตัวเขาว่าอย่างนั้นเอาไปไว้ทำไม
ใช้ห้อง
ก็บอกว่าออกแน่เนาะ
จ้ะ
ออกล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นสีลงส่ง
ได้สิลงส่ง
เป็นสีลง
กดเดียวก็อดเอาได้นี่
นะ ซื้อไปเยี่ยวมังใด
แถวนี้แหละเนาะ กูคนนี้บ่
ดูเจ้าว่าจะจะทำยังไง ตอนนี้เจ้ากำลังดัง ดังในทางที่ดีก็ดีไป ดังในทางที่ลบก็ จบเนี้ย ใช่ไหม ตั้งแต่ข้ามามันดังเกินเหตุ ถูกไหม จริงไหม
จริงจ้ะ
จะทำยังไง
ก็จะทำบุญก็มีเอาพระมา
พยายามจะพยายามปู่จะได้ฟังเจ้าให้ไม่ได้ยินแต่เขาก็ไม่ได้ยิน พูดดัง
ก็อยากอยากให้เอาพระมาสวดทำตรงนี้เลยจ้ะ ทำ สวดบุญกุศลให้ตา
ๆแนะนำห้า ค่าห้าลูก
จ้ะ
ทันแน่เหรอ
จ้า
ไหวไหม
จ้ะ
อัญเชิญไปเมื่อไหร่
ก็ ยังไม่รู้จะปรึกษาพี่ดูก่อนเขา จะทำให้ทำ
ท่านคิดว่ามันอัญเชิญอะไรที่ง่ายมากเลยเหรอ
ให้ไม่ไม่ง่ายหรอกจ้ะ
ไปที่เดิม ไม่ใช่ของเล่นเด้
ค่ะ
อย่าลืมว่า
จ้ะ
ผีเฮี้ยนนั่นเนี่ย
รู้
เขาเรียกกันสัตว์จริงแล้วเนี่ย
จ้ะรู้อยู่ว่าเฮียน
หลักกิโลเฮี้ยนนั่นเนี่ย
จ้ะ รู้อยู่ว่าเฮียนจ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะเขาไม่ไปแล้ว
นอกจากแม่สื่อสารไม่มาก
แมนแมน
นั่นเองก็จบ
แมนจ้ะ
ผู้ใดเฮียนกับผู้นั้นอยู่รอดผู้ใดบ่เฮียนมันก็ต้องไป
ค่ะ
เพิ่นร้องไห้เพิ่นเสียใจเนาะเพิ่นว่าคอยบอกแล้วอย่าตั้งตาเซ่บ่เสือ คอยให้ซื้อไม่ก็บ่เอาเป็นจังไดบัดนี้สิงหานี่เห็นใจสารใหญ่เลยปังปังลุ้นๆเนาะ
จ้ะ
สิบนิ้วมันต้นสิบต้นมันท่าปังปังลุ้นลอตเตอรี่อยู่ไสวะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
นี่จ้ะ
ลอตเตอรี่ได้บาทแล้วครับผม มาผู้เดียวอย่างที่บอก
ย่านยังผี
ผู้หญิงแล้วอย่างที่ผู้หญิงคนเดียว
กูบ่เห็นย่านเลยกูขี่รถมอเตอร์ไซค์มาน่ะไปกับเป็นสามร้อยโลสี่ร้อยโลเอ้ยว่ายังไง พูดมา มีอะไรคุยมา โอระจะมาอิกระหเตเสกเมโตรปะอิสระบะโกระเตระสบะกรอยบะเต เมกูโบโรสระบะระหกระอิกุรุมัสกะเรเปเตยสัตปราปโรปะอิเยเส รุปปะหะเรปะเยสกะเรมัตราโอมปราหิตเยสระอิมบาราตาโอมมรกะจะอิมะกะริสิกะเดมหะเตเห มะจุโรจลังเปไปขึ้นขันห้าไปไม่แก่ปโอมากรตะเอสิเกปโรปะอัจหังคาปโรเหเต มโหปโรสมา เป็นยังไงอ่ะ มีความรู้สึกยังไงใจสั่น วันนี้มีแต่คนสั่นเนาะ พูดดังๆสั่นมากไหม เจอของปู่เลย สู้ไม่ไหว แรงปู่หนักใช่ไหม เห็นสภาพหน้าเห็นท่านเป็นยังไง หลังค่อมไหม ทำไมไม่กล้าดู ผีก็ไม่ใช่ปอบก็ไม่ใช่ ตาเริ่มแดงออกแล้วเจ้า อยากได้อะไร อ่ะร้องไห้ก็ร้องมาก่อนอ่ะร้องมาก่อน ทุกกายทุกสังขารนอนหังสังขาร ปู่ให้ตัวเดียวกับสามตัวนะสามตัวแล้วก็ตัวเดียว อืมเข้าใจไหม อืมปู่จะให้ตัว ตัวเดียวกับสามตัวเท่านั้นจะไม่ให้หลายตัว เข้าใจไหมถ้าหลายตัวกลับไปอย่างเงี้ยเห็นไหม อืม เดี๋ยวจะเขียนให้คือตัวเดียวก็เดียวไปเลยถูกก็ถูกไปเลย ทำก็ทำทีเดียวเลยอ๋อ ทำไมถึงสั่น
ใจมันสั่นปู
อ่า
ใจมันสั่น
เหมือนมันจะมีอะไรจะวิ่งเข้าใช่ไหม ใช่ไหม อ่า ตกผีไม่ยิงเนาะ ซากุระบาตังเตเฮสลาบังตาอุปราจารังเตพุทธยาสังเคพุยาโอมะกรังโกยมะโกยสแมอิลังแปแลตังโกยโอมาจายามากรมหากรังสเตเหตรายาบังเกโอมระจมหตราเตรโอมมักสิกิตมุนทนสุทนมันทาโอมระกรังบาตังเตอิสขามารังตังเตมัตตราพุทธายาสังเคพุทธาโอมนาตราเอตาเองเป็นแม่ตะเพียนทองอยู่กับตะเพียนทองมาหรือยัง เคยไป หาแม่ตะเพียนทองมาหรือยัง
ไปไหว้เลย
อืมเคยไปไหว้แม่ตะเพียนทองมาหรือยัง ไม่ค่อยได้ยินเขาพูดอ่ะ
เคย
เคยไปไหว้แม่ตะเพียนทองมาหรือยัง
ที่ไหนปู่
วันใดก็สร้างแม่ตัวเองนี่แม่เคยได้ไปบ่
ใช่ไหม
ค่ะเคย
ไปบาจำอะไรไว้หรือเปล่า
เออ เคยบนแต่จำบ่ได้บอกไปเลยแหละ
ไปบาจำอะไรไว้หรือเปล่า
ไปบนไปบอกเก้าอีหยังไว้ต้องมี
จำบ่ได้จำบ่ได้
จำบ่ได้คำว่าจำบ่ได้ก็บอกเออ
แก้ซะนะท่านมาจากที่ไหนก็ไปที่นั่นท่านแม่มาขอเสยมะจังมงมะบะจังมัง
เออ
<laughs> โอมาละจังเตสยาปริยาสรังปราเฮมณีกโรจรังปัจจาปุราชรังเปมัญญามโหมรากรังเต ท่านแม่องค์ใดตนไหนผีตนใด เดี๋ยวเขาถูกหวยงวดนี้เขาจะไปทำให้ ไกลๆห้าเก้า
ห้าสิบเก้า
ให้ปู่
ไปให้ปู่
ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ผมทำงานอยู่ปั๊มปตทท่าตูมครับ
อ๋ออยู่ท่าตูม ปั๊มปตทอยู่ท่าตูม
ครับแต่แต่แต่ผมอยู่กับเฮียเส้นผมทำทาง แฟนผมเป็นแม่บ้าน
เป็นเป็นคนเป็นคน
เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ไม่เคย
ไม่เคยครับเมื่อเย็นเมื่อเย็นอยู่ๆเขาชวนผมมานี่
อ๋อ เขาชวนมาแบบ เขาเขาบอกว่าไงถึงได้มา
ก็ทีแรกผมปกติผมจะมากินข้าวบ้านแม่เขานะครับ ตอนนี้เขาชวนมานี่ เขาบอกเขาอยากมาเห็นเป็นวันพระ
สำเนียงคนคนคนแถวการแถวราชบุรีเหรอ
ผมอยู่สุพรรณ
เออคนสุพรรณอ่า นี่คนสุพรรณนะพี่น้อง
ให้โชคแล้วไม่ใช่เหรอ เองเห็นบอบตาเจ้าไหม เอฟซีดูตาเจ้า
นะ
เหมือนไหม เหมือนท่านเข้าสิงไหมเหมือนผีอ่ะ เห็นไหม เจ้าไปทำอะไรมาไปแก้ออก
แต่คนจำบ่ได้
จำได้บ่ จำบ่ได้ก็ไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้
ไปหลายมอง
วันใดมีแม่ตะเคียนก็ไปแก้บนนั้นก็ได้บนใดบนหนึ่งเพราะว่าแม่ตะเคียนนะบอกเรา
ก็วันที่ยี่สิบเก้า
ไปหลาย
กูก็ว่าอยู่เหมือนมึงว่าไม่ได้ยิน อืม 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 ไปหลายหมอง อืมแม่ตะเคียนสามสิบสองจังหวัดที่ลูกไปทำที่ไหนมา ลูกขอขมาลาโทษลูกจำไม่ได้จริงๆถ้างวดนี้ลูกถูกหวยลูกจะไปนำ ชุดไทยไปถวายว่าไป เร็ว
ให้เขาเร็ว
เอาเห็นบ่นั่นเอายาดมมา เห็นบ่นั่นแล้วตัวร้อนมันก็คัก มันบ่มีแห้งได้เนี่ย
ยาดมยาดมก็ได้ยาดมยาดม
อย่าไปทำลายเขานะ
เอายาดมเอายาดม
ไม่เป็นไรปู่เขาเป็นน้องข้าเอง
อ่ายาดมดม
ไม่เป็นไร เนาะอย่าเป็นไรนะ
เนาะ
ยอมรับเลยเอารับทุกอย่างกลัวเราจะมีปัญหา
มันออกยูทูบเด้ต้องรับให้มันได้
ยูทูบ
ทั่วประเทศเลยเด้
แม่นบ่
ใช่แทน
ยอมบ่ทั้งแฟนทั้งญาติให้ออกยูทูบบ่คนจะพูดความจริงว่านั่งนี่เป็นจังได
ไม่
เออ
ยามหนูอยู่ด้วยก็เอาหนูไว้ยามนั้นไม่พอใจหนูก็เอาหนูออก แล้วทีนี้มาบ่นมาสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กสั่นให้เพื่อเรียกเวียนอะไร อยากดังเหรออืม มีอะไรคุยกับหนูได้
เคยมีคนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่คนเด็กตอนเลยคนนี้
พูดดังๆพ่ออย่าพูดค่อยๆไม่ได้ยิน มีอะไรคุยดังๆมาหนูมา
นะครับ ขี่รถไปเติมน้ำมัน เขาเคยเห็นเด็กสอนรถไปด้วย เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาอยู่กับแฟนเก่าแฟนเขาแฟนเก่าเขาบังคับให้ทำแท้ง
ก็ใช่ไงก็หนูนี่แหละ อยากได้หนูก็เอาหนูมาไม่อยากได้หนูก็เอาหนูออก
นี่ฮะตอนนี้
ปล่อยเขานะลูก แม่หนูเขาเป็นปุถุชนเขาตอนนั้นวัยรุ่น คนเราจะมากมากหลายก็ไม่เป็นไรในเมื่อ ตอนนี้ก็เป็นตัวของเขาแล้ว ไว้ขวดนม ทำถังฆทานถังยา เออถังฆทานถังยาขวดนมให้เขาให้กับกรรมนายเวร เกิดอุทิศกุศลไป เยียบเก้าหนึ่งนะ
น้ำมันเขาบอกว่า
ไปวัดเลย วัดเลย
วัดอะไรยูทูบบอกเพื่อนมาให้เพื่อน
วัดที่กำลังสร้างกันเนี่ย
โคกสะอาดนะโคกสะอาด
ไปเลย นั่นชิ้นใหญ่เลยค่ะ อืม คนเยอะมาก เขาก็ถูกกันเยอะเหมือนกัน อืมสายเดียว เอากระดาษมาเช็ดเช็ดกันนะ
กระดาษเช็ดถูไม่ว่าละ ไม่ผ่าน
ลองไปเถอะลองให้สบายใจแล้วกลับไปก็สบายเอง
เนาะ
ตรงเนี่ย อืม ไอ้ไอ้บัก
นี่ก็ เป็นจังไดคุณพี่
ฮะ
เป็นจังไดเนี่ย
ก็อยู่ๆเขาชวนมาครับทีแรกเลย
เออ
ไม่เคยมาเพิ่งมาหนแรกนะครับ
เออ แล้วอย่างเมื่อกี้ที่ปู่บอกให้ไป เอ่อ แก้ก็คือเราจะไปแก้เนาะ
ครับ
เออวันที่ยี่สิบเก้านี่
วันที่ยี่สิบเก้า
เออที่สนมเนี่ยใกล้ๆคนโกหอเราไปได้เลย
สลาตังเตปะลาสรังสรังเตมัญญสรังปิโคโกมัญญสระโอมาโอมาเตลังเส นะโมพุทธายาสังโฆพุทธยามานาจรังเตเตยสระโอมาราคาราเปเตยสระมัตตาโอมระอิตยสมันตราลสมิมงคลจิตติมรมาปิตินานามาตุมาสมาเห ระโกมาจรามังตามาอิสมาเหกระบังเตเตพุทธยาสรังเตพุทธยาดามาโลกราจเล โอมมาโรโรจรังเปเตยสระมาระมาอุมมารามาเนตมาสระเปเต อิมาสรังเปเตยสระมังเตตยาพุทธยาสังเตพุทธยาตยาสังเตมาโอมพุทธยาสมาตาระพุทธยามาตระสิงตมาสระโอมาโอตระเหกยาสระบะกโรตระยาสังเต อุมาอาจารังเกเตยาสรังพาโดราจารังเปอุมาอุมามะมาสมันเตอสสมาหิสราสระตัง เขาขอนมนะ
เด็กผู้ชาย ซื้อนมก็จะผ้าวัน
แล้วออกสามเดือนมันมั้ง มาสามเดือน
อ่าวันที่ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบเก้า
เขาสิยกโทษให้แม่บ่ เขาสิยกโทษให้แม่บ่ไปเฮ็ดกับเพิ่นบ่ได้ตั้งใจจะเฮ็ดเลย
เพิ่นก็ยกโทษให้เราเด้ก็ถวายนม ถวายสภาพอเขาหล่อนจอนมาเข้าใจไหมคะ
ยาย เขารอนจนมากไม่ได้ ผัวเจ้ามันก็โหดเกินไป เข้าใจบ่ ผัวเจ้า นี่แหละ โลกใบนี้มันยังเที่ยงแท้ ความสวยความงามตอนที่เห็น ย่ำดำปิดๆกับผู้ใดกับบ่มองหา เหมือนเฮาย่ำมีเงินแหละไผก็หอมตุยลุยตุยลุยย่ำบ่มีเงินก็ซ้ำหมาตัวหนึง แม่นบ่ล่ะ จังซั่นแหละ
นี่หยังอาจารย์ไปเลยเอาแค่ศูนย์กับพ่อแล้วละ
มันมีศูนย์ครับ
มันมีศูนย์เก้าจับไปโลด
ช่วงแล้วครับ
บ่สวงจักเถื่อ จังไดก็บ่สวงนั่งจากนี้ไปถึงบ่แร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 งนั่นก็บ่สวง ถ้าอยากสวงก็หยิบเก่าอีกเทื่อหนึงเด้อไปวัดเลย
ครับครับ
นั่นแหละของแท้เลยไป เดี๋ยวจะปูเพิ่นไปนำ
ครับครับ
อืม มื้อใดเงียบปูไปวัดนั่นแหละวัดปูนคราช อืม เออของเขาไง เนี่ยนี่ แม่นบ่ นั่น เออ ปูมาเป็นมา
ในลอตเตอรี่แล้ว
ซื้อให้มันได้ให้มันรู้ เด้อ งวดนี้เลขมาเต็มแล้วเจ็ดแปดเก้าก็เต็มสองแปดก็เต็มห้าหกก็เต็มห้าเก้าก็เต็มเจ็ดแปดแปดเต็มก็เต็มแปดหกก็เต็มสามแปดก็เต็มสี่แปดเต็มแม่นหมดแล้ว ว่าจังไง อืม ว่าจังไงวันนี้ว่าว่า ใจเรา เอาลมพัดแห้งๆกันนะปู มันมันทรงของมันเนี่ย ลมพัดแห้งๆเลยปู นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ปู อืมวันนี้มันมักร่องของ อืม
เอา เอาโอ้ยอ้อมศาลที่เจ้า สามรอบ สามรอบ
เป็นหักเจ้าเด้อเป็นหักเจ้าเฮ็ดให้ดีมีรางวัลกับชีวิตงวดนี้เอาไปเต็มๆเลยข้างล่างศูนย์เก้าข้างบน นี่ศูนย์เก้าสองแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดเท่านั้น
เก้าสองแปดเจ็ดเก้าแปดนะครับ สองตัวล่างสองแปดเจ็ดเก้าแปดเอาตรงกลางข้างล่าง ตรงกลาง
ไปรู้เด้เพิ่นเอาใส่ปากอมให้เจ้าอ่ะแม่นบ่ แน่ ไม่เด่นไม่ดังไม่ไม่จืมนะ นี่รอยฟันปูอ่ะ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่มึงจะบ่ถูกจังไดนั่นเพิ่นกัดให้มึง อืมนั่นเห็นบ่ ได้ไประเบิดบ่
เด้อเด้อปูเอ้ยทางไกล
ทางไกลเขาก็บ่ย่านดอก เจ้าเลยย่านก็ไปโลด นี่จากทางไกลทางไกลกูก็เห็นกัดตีสองคือเก่า
ผมไปฮอดพุ่นน่ะตีสองแล้ว
อ่อนซ่อนเขาละ ของดีเฮามีในมือมันขี้หายปานกระจวกเขามีไผ เอ้ยผสมเขาเนาะมึงก็ได้ของเนี่ย
อ้าว
เป็นภาษาสิแตกบ่แม่นเลือกกันเด้ออีกว่านั่นก็เลิกกัน กูบอกไว้ว่ากูเบิ่ง โอ้ยปูคือบอกแม่นเถอะเนาะปูเอ้ยจะมันบอกคักมึงอย่าไปกินยาฆ่าตัวตายนะ เรียนนักกินหยัง เอาไปแลกคู่บ่ ฮะ เอาไปแลกคู่บ่ บ่หรือว่าเป็นหมอลำสิงกันนี่ซื่อ ย่ามหักก็ว่าว่า ย่ามได้ของใหม่มึงหนุนละมึงระวังไว้
เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยปู
มึงเอาไว้ทำปุ๋ยเอาไว้ทำปุ๋ยมึงอ่ะ ดื้อคัก ดื้อ บ่ได้ก่อนนึงจะเทื่อ ฮะ อู้ได้หลายหลาย หลายครับ มันฝึกปันนี้มันเสียวงานหยัง ถามก่อนนะเจ้างานหยัง
งานยัง
งานหยังก็ได้ถ้าไปแบกยาเท่านั้นแล้วงานหยังก็ได้ แล้ว
เสียงอยู่เสียงแล้วสั่งโลกไง
แม่น สักแต่ไรสาระเนาะ อืม
สัก
ซักก็เป็นตัวที่แตก
สักว่าทันแล้ว
สักจากเมื่อก่อนเป็นเดือน
ซักไม่หยังนี่
มังกรเป็นอย่าง
อันนี้เขาบ่ได้ให้มาซักเล่นซักหัวเด้นี่
อ่า
ผีเขาผีออกระวังรถระวังล่าเด้อนี่ให้มันแนว ซักหัวขาดหัวขุนมันโอ้ยเนาะ พอเท่าพอเท่าไผล่ะ อืมปวดพ่อนะ อืมรุ่นเสียงบ่คำจะไปหาเขียนยันอย่างสิเด้อมันบ่แม่นแนว ของเก็บทิ้งคือมันลบไปหมดเลยนี่ รู้จักให้บ่ ของแท้เด้
แม่นแม่สักให้แก้ให้
ก็ให้ผู้ซักให้โลด
อืม
อันนี้มันซักมาหยังบ่ได้เงินเนี่ย
สักเหรียญสักหัวไหม
การซักเล่นซักหัวบางเทื่อเขาตกงานเด้ถ้าซักหลายๆเขา
โอ้ยเนาะเป็นไงเนาะ เออ
มันมันแม่น
มังกรให้มังหยังครับ
มันคือ มันคือ นี่บักมังกร
มังกรมังกร มังกรอยู่บ่
ยันอย่างนี้อย่าไปสักเล่นนะมันเป็นยันพุทธะเห็นบ่นี่มันนี่สิ พวกนี้เป็นพวกอรหันต์พุทธะบวชแน่
บวชแล้วจ้ะบวชว่างยี่สิบห้าปีนี่จ้ะ
บวชแล้ว สามเดือนบ่
บัว
บ่
บ่
มันมีแมวรถด้วยนี่ กินเหล้าบ่นี่
บ่ครับ
บ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่
สูบยาอยู่ครับ
ขี่รถเร็วบ่นี่
สุดยอด
โอ้สุดยอดยกให้เลย
สุดยอด
อย่าขี่รถเร็วเด้อ ให้ยินบ่ ปิดให้ดีๆปิดบ่มีเดี๋ยวมีทองให้เจ้า
จ้า
อืม
ปู่เสือยกไหให้แล้วนะฮะตอนนี้ลุ้น
โอ้
ว่าในไหมีอะไร
ย
นั่น
นั่นล้นอีกแล้ว
ยังลางยังลาง
นั่นเหรอล้น
หนึ่งลาง
โอ้ยล้นหนึ่งว่านี่เว้ย อย่างนี้นี่เป็นมาหลายเนี่ย
ยังล่ะ
นี่ยังเนี่ย
อะไรนี่แน่บัดนะ
ศูนย์สองสามสองสามศูนย์
สอง
ศูนย์สองสามสามสองศูนย์
ฮะ ไห
สองสามศูนย์
สองสามหนึ่งศูนย์สองสาม
ศูนย์
สองสามศูนย์
อืม
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์หนึ่งลาง
อืม
อืมเอา
สองสามศูนย์
ศูนย์หนึ่งอ่ะ
โอ้บ่เห็นไฟ
อืม
ศูนย์หนึ่ง
แห้งโพด
อืม
อ่า
ศูนย์หนึ่งถึงแม่ให้เออ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบ่
ปูปูให้อืม
เอ อ
อืม
สามสองสามศูนย์
เอาเอาห่างในจะหน่อยไฟไฟบอกบอกผู้ชานนี่แหละ
นี่
จะบวกโขกคือกันจ้ะ
บัวโคกบัวโคก
โอ้ทาตุ้ม
จ้ะ
บ่เป็นบัวโคกสนม
ไปล่าง
ทาตุ้ม ลางลาง
ล่างอีหลีตัวนี้
ล่าง
อืมเห็นบ่นั่นเห็นบ่ว่าเห็นบ่นั่น
นี่ยังล่ะ นี่หยัง
ศูนย์หนึ่ง
ล่างอีหลี
ศูนย์หนึ่งโอ้ยอย่าโอ้ยกระแมนใส่มันเอาผู้เดียวเนาะผู้ไทย
ศูนย์หนึ่งคือล่าง
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง